ในการเปิดใช้งาน Permalink ใน WordPress เนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายเสมอไป ในบาง Hosting ก็สามารถจะเปิดใช้งานได้ทันที แต่ในบาง Hosting เนี่ย ก็จะต้องมีการปรับแต่งค่ากันเล็กน้อย ในการจะเปิดใช้ Permalink คลิกไปที่เมนู Setting คลิกไปที่ Permalink ในกรณีที่เราต้องการจะให้ Permalink เรานั้นเป็นมิตรกับ SEO ก็อาจจะเลือกไปที่ Postname หลังจากที่ ตั้งค่า Permalink เสร็จแล้วเนี่ย คลิกไปที่ Save Change เพื่อทำการเปิดใช้ Permalink ในบาง Hosting หลังจากที่เราคลิกไปที่ Save Change เนี่ย ก็สามารถจะเปิดใช้งาน Permalink ได้ทันที แต่ในบาง Hosting ที่ไม่อัตโนมัติ หลังจากที่เราคลิกไปที่ Save Change เนี่ยมันก็จะมีโค้ดปรากฏขึ้นมา ให้เราทำการ คัดลอกโค้ด แล้วก็ไปเพจใน Text Editor แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ .htaccess แล้วก็อัปโหลดไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้ง WordPress ก็จะเป็นการเปิดใช้ Permalink สำหรับ Hosting ที่ไม่อัตโนมัติ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของ Permalink นี้ ก็คือ ใน Hosting ที่ไม่อัตโนมัติเนี่ย ให้เราสร้างไฟล์เปล่าๆขึ้นมา ชื่อว่าไฟล์ .htaccess จากนั้นเราก็ไป อัปโหลด ไปไว้ที่โฟลเดอร์ที่ติดตั้ง WordPress หลังจากที่เราได้อัปโหลดไฟล์ .htaccess เปล่าๆไปเนี่ย ให้เราทำการเปลี่ยนสิทธิ์โดยการคลิกเมาส์ขวา ที่ไฟล์แล้วก็เลือกไปที่สิทธิ์การเข้าถึงไฟล์ จากนั้นก็ให้ เปลี่ยนเป็น 777 แล้วก็คลิกตกลง ก็คือเพื่อ ให้ไฟล์นี้มีการเขียนทับได้ จากนั้นเราก็ไปที่ WordPress เลือกค่า permalink ที่ต้องการเสร็จแล้วเราก็คลิกไปที่ Save Change ข้อมูลนั้นก็จะมีการเขียน ลงในไฟล์ .htaccess หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนสิทธิ์กลับไป เป็น 644 เหมือนเดิม คลิกตกลง เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถ เปิดใช้ Permalink ใน Hosting ที่ไม่อัตโนมัติได้แล้ว